อันดับแรกให้เปิดไฟล์โฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน และวิธีที่ 2 คือเราต้องจำได้ก่อน ซึ่งได้ของผมจะมีอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตถอด flash drive ก่อนนะครับ ของผมมันจะมี drive C และ drive D ให้เพื่อนๆจำเอาไว้ นะจำเอาไว้เลย แล้วจากนั้นเสียบ flash drive เข้าไป ปุ๊บ เดี๋ยวยังไม่ได้ ปุ๊บ ของผมมันจะเพิ่มประมาณ2 drive ก็คือ อันดับ คลิก นี่วิธีการ Copy นะครับ กดหรือวิธีที่ 1 คือกด Ctrl A และกด Ctrl C เป็นการ Copy ไปที่ USB แล้วจากนั้นก็ วาง กด Ctrl V รอมาสักพัก หรือวิธีที่ 2 คือ ลากแบบนี้คลุมและจากนั้นไปวาง คัดลอกไปที่ล็อก ตอนนี้รอมันสักพักนะครับ ระหว่างนี้ก็ไปทำอะไรรอ นะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพ ที่เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวไปก่อน ไม่ใช่แล้ว นี่รอมันสักพัก เห็นไหมมันของผมมันโหลดเร็ว แล้วแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านผู้ชม นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วใช่ไหม บิดปุ๊บ คลิก นี่และวิธีถอด flash drive ที่ต้องนี่คลิกขวาเลย ปิด นี่คลิก นี่ถอดออกไปเลย ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe อีกทีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ